ทดสอบฟิล์มกระจก Ablemen สำหรับ iPhone 14 กันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา unbox iPhone 14 Pro Max สีทองกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไป unbox iPhone 14 Pro Max นะคะ เราขอไปเปิดกล่องสุ่มท้าพิสูจน์จาก Ablemen กันนะคะ ซึ่ง Ablemen เนี่ยนะคะเป็นแบรนด์ฟิล์มกระจกที่คนเขานิยมและถือว่าดีที่สุดมากๆๆในตอนนี้เลย และเราจะมาท้าพิสูจน์ให้ดูนะคะว่าน้องเขาแตกต่างจากฟิล์มกระจกยี่ห้ออื่นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะท่าดาและนี่ก็เป็นกล่องสุ่มจาก Ablemen นะคะ
นี่นะคะ กล่องสุ่มกล่องส้มจาก Ablemen ของเรามาดูของข้างในกันเลยค่ะ ของข้างในของเขาก็จะให้มาตามนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีกระป๋องอลูมิเนียมนะคะ ชุดทดสอบ blue light cut แล้วก็จะเป็นคัตเตอร์ฝอยขัดหม้อ แล้วก็ฟิล์ม Ablemen นะคะ ไอตัวสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นฟิล์ม Ablemen แล้วก็ไอตัวสีเหลืองๆนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มทั่วๆไปเลยค่ะมาค่ะทุกคนเริ่มการทดลองกัน อันดับแรกนะคะ เราจะนำฟิล์ม Ablemen นะคะ ทุกคนมาตัดกระป๋องค่ะ เขาบอกว่าฟิล์มนี้แข็งแรงมากเลยนะคะ สามารถตัดกระป๋องได้ มาเลยเริ่มเลย คือแบบตอนหั่นคือกลัวมากเลยนะ กลัวฟิล์มมันจะหัก คือแบบไม่อยากทำอ่ะทุกคน คือแบบกลัวน้องหัก นี่แบบหั่นแรงลงแรงลงมือมากเลยนะทุกคน แต่น้องก็ยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะ จนตอนนี้นะคะสามารถหั่นกระป๋องได้แล้ว คือมันตัดแยกเป็นสองส่วนเลยทุกคน แต่ฟิล์มไม่เป็นอะไรเลย ที่เห็นว่ามันเป็นรอยๆอ่ะ ข้างหลังก็คือมันเป็นรอยกาวนะคะ ทุกคน น้องฟิล์มไม่ได้หักไม่ได้ร้าวอะไรเลย คือแบบแข็งแรงทนทานมาก และต่อมานะคะ เราจะมาทดสอบกับฟิล์มธรรมดาอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆทั่วๆไปเลยค่ะทุกคน ว่าน้องอ่ะจะแข็งแรงสามารถตัดกระป๋องได้ไหม นี่ก็คือเคาะแรงมากเลยนะทุกคน เอาจริง ดูดิ แค่เคาะไปแบบแค่ไม่กี่รอบอะทุกคน คือฟิล์มมันแตกมันร้าวแล้วอะเนี่ยให้ดูชัดๆเลยนะคะ คือแบบมันร้าวเลยอะทุกคน คือแบบกระป๋องยังไม่เป็นไรเลยน้องร้าวน้องแตกไปแล้ว และต่อมานะคะ เราจะมาพิสูจน์ด้วยชุดทดสอบแสงสีฟ้า เป็นชุดทดสอบ blue light cut นะคะ และครั้งนี้เราจะมาทดสอบกับฟิล์มธรรมดาก่อนนะคะ ทุกคนว่าน้องจะป้องกันแสงสีฟ้าได้หรือไม่ ถ้าแผ่นตรงขาวๆตรงนั้นนะคะ เปลี่ยนสีแสดงว่าตัวฟิล์มนั้นนะคะ ไม่สามารถป้องกันแสงได้หรือป้องกันแสงสีฟ้าได้ไม่ดีนั่นเองค่ะ และมันก็ขึ้นสีม่วงค่ะทุกคน ยิ่งจี้เข้าไปใกล้ๆ ยิ่งสีเข้มไปกันใหญ่เลยค่ะทุกคน ก็คือรู้เลยนะคะว่าฟิล์มธรรมดาทั่วไปไม่สามารถป้องกันแสงสีฟ้าได้ดีเลยค่ะ และต่อมาพระเอกของเราค่ะทุกคนก็คือเนี่ยเราจี้เข้าไปใกล้น้องแบบแตกต่างจากตัวเมื่อก่อนไหมคะทุกคน ก็คือแบบขนาดจี้ลงไปใกล้เป็นสีแบบเปลี่ยนสีน้อยมาก สีแบบจางมาก แล้วพอลองยิงแสงสีฟ้าในระยะสูงๆนะคะก็คือยิ่งไม่มีผลกระทบอะไรเลยค่ะ และแบบนี้ก็แสดงว่าตัวฟิล์ม Ablemen นะคะ สามารถช่วยตัดแสงสีฟ้าถนอมสายตาได้ดีมากๆ และการทดสอบตัวต่อมานะคะ ก็จะใช้คัตเตอร์กรีดค่ะทุกคน อันนี้เป็นฟิล์มธรรมดาทั่วไปนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์กรีดแบบจริงจังมาก และส่วนตัวนะคะ เราคิดว่าพวกเรื่องรอยขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ย เราว่าน้องน่าจะพอสู้ตัวฟิล์ม Ablemen ได้นะคะ ก็ไม่เป็นอะไร ก็ถือว่ายังมีสภาพโอเคดีค่ะทุกคน และต่อมานะคะจะเป็นฟิล์มของ Ablemen ค่ะ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ฟิล์มไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรเลย คือเรากรีดไปแรงมากนะคะ ทุกคน ทั้งกรีดทั้งขูดทั้งอะไร คือน้องไม่เป็นอะไรเลย ก็คือแบบดีสมคำล่ำลือ อ่ะ ดูสะท้อนให้ดูคือน้องไม่เป็นไรเลยค่ะ มีแต่รอยกาวรอยนิ้วมือข้างหลังนะคะ ทุกคน และตัวต่อมานะคะจะใช้เป็นฝอยขัดหม้อค่ะ มาลองขัดหน้าจอดู ตัวนี้จะเป็นฟิล์มธรรมดานะคะ เขาก็พอขัดขัดดูนะคะ เขาก็แบบว่ารู้สึกแบบจะมีรอยเล็กๆนะคะ แบบว่าในกล้องอ่ะมันไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ว่าตาเปล่าของเราที่เราทำไปอ่ะมันเห็นนิดนิดนึงนะคะ แต่พอมาลองกับน้องฟิล์ม Ablemen นะคะ น้องไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ทุกคน คือยังสภาพดีเหมือนเดิมใสกิ้งเลย คือแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน คือมันดีมาก และการทดสอบสุดท้ายนะคะ จะเป็นการโค้งงอของฟิล์มค่ะ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มธรรมดานะคะ คือแบบโค้งงอไปแค่ไม่กี่วิทุกคน คือน้องแตกกระจุยแล้วอะและนี่จะเป็นฟิล์มของ Ablemen นะคะ คือแบบเราโค้งเรางอแบบหลายด้านมาก โค้งยังไงน้องก็ไม่หัก โค้งยังไงก็แบบไม่มีรอยร้าวอะไรเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ คือน้องยืดหยุ่นได้ดีมากๆ คือฟิล์มอะไม่หักและไม่แตกอะไรเลย มีความยืดหยุ่นและแข็งแรงสูงมาก นี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่าฟิล์มอะมันแข็งแรงได้ขนาดนี้เลยเหรอ คืองงมาก
ตัวฟิล์ม Ablemen นะคะ รุ่น 3D Corning นะคะ เป็นกระจกเดียวกับหน้าจอ iPhone เลยนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือแข็งแรงกว่าเดิมถึง 5 เท่ารองรับแรงกระแทกสูงสุด 3 เมตรเลย เพิ่ม Blue Light Cut ป้องกันแสงสีฟ้าลดอาการปวดตา Corning Gorilla Glass แท้จากอเมริกา ลื่นและใสมากสัมผัสเหมือนหน้าจอจริง
และทาง Ablemen นะคะ รับประกัน 1 ปีเคลมง่ายเมื่อฟิล์มของเราแตกร้าว เหมาะกับสายปกป้องขั้นสุดชอบทำกิจกรรมใช้ชีวิตเต็มที่ คือเหมาะและตอบโจทย์มากๆ
จากที่ทดสอบให้ดูไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าฟิล์มกระจกจาก Ablemen นะคะ ปกป้องโทรศัพท์ของเราได้ดีกว่าฟิล์มกระจกทั่วๆไปมากเลยค่ะ ปกป้องได้ดีกว่าด้วย Ablemen สามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada ของ Ablemen เลยค่ะ หรือว่าเราจะไปหาซื้อได้ตามหน้าร้านตามช็อป istudio 7 และ istudio ได้เลยค่ะ